ครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องศัพท์ภาษาของคนลาวหรือคนอีสาน คำว่าเจ้าจ้ำครับ เจ้าจ้ำหมายความว่า เจ้าหลักบ้านนะฮะ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชุมชนนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นว่าเวลาเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำ เป็นการเขาเรียกว่าจกเล้าข้าวนะครับ ทำพิธีขอขมาบูชาแม่พระโพสพ ลักษณะทำนองนี้นะครับ บ้านไหนที่มีเจ้าจ้ำหรือมีศาลหลักบ้าน หรือศาลหลักเมืองนะฮะ จะต้องไปบูชาและคารวะ ในศาลหลักบ้านหลักเมืองนั้นๆ แต่ที่จะขาดไม่ได้นั่นก็คือหลักบ้านนะครับ ก็หมายความว่าเจ้าจ้ำนั่นเองนะครับ เจ้าจ้ำเป็นภาษาอีสานและภาษาลาวนะฮะ ฉะนั้นแล้วถ้ามีการบูชงบูชาคารวะ หรือว่าเมื่อไปขอพรแล้วมีความสำเร็จในตรงนั้น เจ้าจ้ำนะฮะ ต้องไปทำหน้าที่บอกกล่าวศาลหลักบ้านหลักเมืองในตรงนั้น นี่เขาเรียกว่าเจ้าจ้ำนะครับ ส่วนคำว่าหมอธรรมหรือหมอดูนั้น เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาว่ากันครับ